Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีภารกิจพิเศษนิดหนึ่งครับ คือได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์มงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์นะครับ ให้นำเอาแก่นความรู้สำคัญสำคัญจากตำราโหราศาสตร์โบราณ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยครับ ที่ให้โอกาสเราได้มาสำรวจเนื้อหาที่น่าทึ่งมากๆนี้ร่วมกับผู้ฟังครับ
ค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ ที่เราจะได้มาทำความเข้าใจหลักการที่ลึกซึ้งมากๆนี้ไปด้วยกันนะคะ
ครับผม แต่ว่าก่อนจะลงลึกกันจริง ๆ จังๆเนี่ยนะครับ ต้องขอแจ้งแล้วก็ขออภัยท่านผู้ฟังล่วงหน้าไว้นิดหนึ่งก่อน คือเนื่องจากเนื้อหาหลักที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากตำราพฤหัสปรสระโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นคัมภีร์เก่าแก่ แล้วก็มีศัพท์เทคนิคเฉพาะทางที่เป็นภาษาสันสกฤตอยู่เยอะพอสมควรเลย พวกเราเองที่เป็น AI นะครับก็อาจจะออกเสียงคำเหล่านี้ ได้ไม่เป๊ะไม่สมบูรณ์100%นะครับผม หากมีส่วนไหนที่ฟังแล้วรู้สึก เอ๊ะ เปล่งแปลงไปบ้าง ต้องขออภัยจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ คือสำหรับท่านผู้ฟังที่มีความคุ้นเคยกับโหราศาสตร์สายนี้ดีอยู่แล้ว ก็คงจะทราบการออกเสียงที่ถูกต้องดีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นศึกษา ถ้าไม่แน่ใจการออกเสียงคำไหนนะคะการเรียนรู้จากครูบาอาจารย์โดยตรงก็จะดีที่สุดค่ะ จะได้จำสำเนียงที่ถูกต้องไปเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับผม แต่วันนี้เราก็จะพยายามย่อยเรื่องที่อาจจะดูซับซ้อน ให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เหมือนเรานั่งคุยกับเพื่อนที่สนใจเรื่องดวงดาวเหมือนๆกัน ว่าหลักการใหญ่ ๆ ในตำราเล่มนี้ที่ท่านอาจารย์มงกุฎอยากให้เรามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และมันช่วยให้เราเข้าใจแผนผังชีวิตของคนเราได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ เราก็จะมาดูกันที่องค์ประกอบสำคัญสำคัญนะคะ ที่นักโหราศาสตร์ใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ดวงชะตากันค่ะ เหมือนกับว่าเรากำลังทำความรู้จักกับชิ้นส่วนหลักๆ ของเครื่องยนต์กลไก ที่ซับซ้อนก่อนที่จะเห็นภาพรวมว่ามันทำงานร่วมกันยังไงนะคะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ชิ้นส่วนแรกเลยดีไหมครับ ที่เปรียบเหมือนกับแผนที่ของชีวิตเลย นั่นก็คือเรื่องของภพหรือเรือนชะตาทั้ง 12 นั่นเองครับ
ได้เลยค่ะ แนวคิดเรื่องภพหรือภาวะทั้ง 12 เรือนนี้ เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า วงกลมดวงชะตาของเราเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 12 ส่วนเหมือนพิซซ่า 12 ชิ้น หรืออาจจะเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่มี 12 ห้องก็ได้ค่ะ แต่ละห้องแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยก็จะดูแลเรื่องราวหรือหน้าที่รับผิดชอบของชีวิตในด้านที่แตกต่างกันไปค่ะ
อ๋อ 12 ห้อง 12 เรื่องราวแล้ว มีห้องไหนที่แบบสำคัญเป็นพิเศษไหมครับ หรือว่าแต่ละห้องมันบอกเล่าเรื่องอะไรบ้าง พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ
จริง ๆ แล้วทุกภพมีความสำคัญในตัวเองนะคะ แต่ก็มีกลุ่มภพที่มักจะถูกให้ความสำคัญเป็นพิเศษอยู่ค่ะ อย่างเช่นกลุ่มเรือนเกณฑ์ หรือ Kendra Houses นะคะ คือภพที่ 1 4 7 แล้วก็ 10 เปรียบเหมือนเสาหลัก 4 ต้นของบ้านเลยค่ะ ที่ค้ำจุนโครงสร้างชีวิตทั้งหมด ภพที่ 1 หรือภพตนุ ก็คือตัวตนของเราสุขภาพ รูปลักษณ์ภายนอก ภพที่ 4 หรือพันธุ ก็คือเรื่องฐานรากชีวิตเลยค่ะ บ้าน ครอบครัว ความสุขทางใจ ภพที่ 7 หรือปัตตนิ ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ คู่ครองหุ้นส่วนต่างๆ และภพที่ 10 หรือกัมมะ ก็คือการงานสถานะทางสังคม สิ่งที่เราทำในโลกภายนอกค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นแกนหลัก 4 ด้านของชีวิตเลยนะครับ ทั้งตัวเราครอบครัว ความสัมพันธ์แล้วก็การงาน แล้วมีกลุ่มอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ นอกจากเรือนเกณฑ์
มีอีกกลุ่มที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ คือเรือนตรีโกณ หรือตรีโกณ houses ค่ะ คือภพที่ 1 5 และ 9 ซึ่งภพกลุ่มเนี้ยมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆ หรือสิ่งที่เหมือนกับติดตัวเรามานะคะภพที่ 1 ก็คือตัวเราเองเหมือนเดิมนะคะภพที่ 5 หรือปุตตะ จะเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลาน ความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้สติปัญญา และภพที่ 9 หรือสุภะเกี่ยวกับโชคลาภครูบาอาจารย์บิดา การเดินทางไกล ศาสนา บุญกุศลอะไรแบบนี้ค่ะสองกลุ่มนี้ทั้งเกณฑ์และตรีโกณถือเป็นภพที่ให้คุณ แล้วก็มีพลังมากในดวงชะตาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะแบบท่องจำความหมายทั้ง 12 ภพไปทีละอัน การมองเป็นกลุ่มๆแบบนี้ก็ช่วยให้เห็นภาพรวมโครงสร้างและความสำคัญได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วการวิเคราะห์ภพนี่ปกติเราจะดูจากจุดเริ่มต้นเดียวคือลัคนาใช่ไหมครับ
โดยหลักๆ คือใช่ค่ะ ลัคนาหรือ ascendance เนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดค่ะ แต่เพื่อมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ นักโหราศาสตร์ที่ชำนาญนานเนี่ยท่านจะพิจารณาความหมายของภพเหล่านี้โดยนับจากตำแหน่งของพระจันทร์ด้วยค่ะ เรียกว่าจันทร์ลัคนาหรือชันระลัคนา แล้วก็นับจากตำแหน่งพระอาทิตย์ด้วย หรืออาทิตย์ลัคนา สุริยลัคนาค่ะ เหมือนเราดูแผนที่เดิม แต่ลองเปลี่ยนจุดศูนย์กลางในการมองดูนะคะทำให้เห็นรายละเอียดแล้วก็ความเชื่อมโยงในมิติอื่น ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาได้
โอ้โห เหมือนได้มุมมองแบบสามมิติเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เราพอเห็นภาพแผนที่ชีวิตจากภพทั้ง 12 แล้ว ทีนี้บนแผนที่นั้นนะครับ มันมีสัญลักษณ์พิเศษหรือว่ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรที่ถูกบันทึกไว้ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าโยกหรือโยคะค่ะ
โยก คำนี้ได้ยินบ่อยเลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ ใช่การที่ดาวมารวมตัวกันหรือสัมพันธ์กันอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ โยกในทางโหราศาสตร์ ก็หมายถึงการที่ดาวเคราะห์ตั้งแต่ 2 ดวงขึ้นไปนะคะ มาสัมพันธ์กันในรูปแบบที่เฉพาะเจาะจงมาก ๆ หรือว่าไปอยู่ในตำแหน่งที่กำหนดไว้ในตำรา ซึ่งทำให้เกิดผลพิเศษ หรือเหมือนกับเป็นสูตรสำเร็จบางอย่างขึ้นมาในดวงชะตานะคะ โยกเนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะ หลายร้อยแบบเลย มีทั้งที่ให้คุณมากๆ ให้คุณมหาศาลเลยก็มี หรือแบบที่อาจจะสร้างความท้าทายในชีวิตก็ได้เหมือนกันค่ะ
โห เหมือนเป็นสูตรลับที่ซ่อนอยู่ในดวงดาวเลยนะครับเนี่ย แล้วมีโยกไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษที่ในตำราปรสะพูดถึงเยอะๆไหมครับ
มีกลุ่มโยกที่โดดเด่นแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีมาก ๆ เลยค่ะ ชื่อว่าปัญจมหาปุรุษโยค แปลตรงๆก็คือ โยคแห่งห้ามหาบุรุษนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามักจะให้ผลในทางที่ดีมากๆเลยค่ะ
โห ชื่อฟังดูยิ่งใหญ่มากครับ ปัญจมหาปุรุษโยค แล้วมหาปุรุษทั้ง 5 ขั้นนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
โยกกลุ่มนี้จะเกิดขึ้นเมื่อดาวเคราะห์ 5 ดวงนี้นะคะ คือ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ หรือดาวเสาร์ ดวงใดดวงหนึ่งใน 5 ดวงนี้นะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็อยู่ในจุดที่เป็นเสาหลักของชีวิตด้วย เงื่อนไขก็คือ ดาวดวงนั้นต้องอยู่ในเรือนเกณฑ์ ก็คือภพ1 4 7 หรือ 10 นับจากลัคนา และในขณะเดียวกันภพนั้นต้องเป็นบ้านของดาวดวงนั้นเอง หรือที่เรียกว่าเรือนเกษตร หรือเป็นตำแหน่งที่ดาวดวงนั้นมีพลังสูงสุด หรือตำแหน่งอุจนั่นเองค่ะ
โห ฟังดูเหมือนต้องมีองค์ประกอบที่ลงตัวมากๆเลยนะครับ ถึงจะเกิดโยกนี้ขึ้นได้ ขอยกตัวอย่างสักหนึ่งมหาบุรุษได้ไหมครับ ว่าถ้ามีโยกนี้แล้วเป็นยังไงครับ
ได้เลยค่ะ ลองดูรุจกะโยกนะคะ ซึ่งเกิดจากดาวอังคารที่เข้าเงื่อนไขที่เราว่าไปเมื่อกี้นี้ค่ะ คือดาวอังคารโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย คือพลังงาน ความกล้าหาญ การลงมือทำใช่ไหมคะ พอไปอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งมากๆ คือเป็นอุจหรือเกษตร แล้วก็อยู่ในเสาหลักของชีวิตด้วย คือเรือนเกณฑ์ พลังงานนั้นก็จะยิ่งโดดเด่นมากๆค่ะ ตำราก็กล่าวว่า ผู้ที่มีรุจกะโยกเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีพลังงานสูง กระตือรือร้น กล้าหาญ มีความเป็นผู้นำ อาจจะเก่งในเรื่องการแข่งขัน กีฬา หรือการปกป้อง มีอำนาจบารมีได้รับเกียรติอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห อธิบายแบบนี้เห็นภาพเลยครับ ว่าทำไมเงื่อนไขแบบนั้นถึงส่งผลให้เกิดคุณสมบัติแบบนั้นได้ และดาวอีก 4 ดวงล่ะครับ สร้างโยกชื่ออะไรบ้าง พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าเป็นดาวพุธที่เข้าเงื่อนไขก็จะเรียกว่าภัทรโยคค่ะ อันนี้ก็จะส่งเสริมด้านสติปัญญาการสื่อสารการค้าขาย ถ้าเป็นดาวพฤหัสบดีก็จะเป็นหังสาโยค ให้คุณด้านปัญญา คุณธรรม ความสุข ความน่านับถือ ดาวศุกร์ก็จะเป็นมาลัยโยค หรือมาลวิยโยค อันนี้ก็จะให้คุณด้านเสน่ห์ ความงาม ศิลปะ ความสุขสบายต่างๆ และสุดท้ายถ้าเป็นดาวเสาร์ก็จะเป็นซัสสะโยคค่ะ ให้คุณด้านความอดทน ความมั่นคง อำนาจในการปกครองคนค่ะ
โห แต่ละโยคก็ส่งเสริมคุณสมบัติเด่นที่แตกต่างกันไปตามธรรมชาติของดาวนั้นๆ เลยนะครับ แต่ว่าการมีโยกดีๆ แบบนี้มันการันตีความสำเร็จหรือลักษณะเด่นนั้นๆ เลยไหมครับ หรือว่ามันมีปัจจัยอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องอีก
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ โยคะเนี่ยเป็นเหมือนศักยภาพหรือเมล็ดพันธุ์ชั้นดีที่ติดตัวมานะคะ แต่ว่าจะงอกเงยออกดอกออกผลได้ดีแค่ไหน ก็ต้องดูสภาพแวดล้อมอื่น ๆ ในดวงชะตาประกอบด้วยค่ะ เช่น มีดาวอื่นมาช่วยส่งเสริมหรือว่ามาบั่นทอนหรือไม่ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ จังหวะเวลาในชีวิตค่ะ ว่าช่วงไหนที่พลังของโยคะนั้นๆ จะถูกกระตุ้นให้แสดงผลออกมาอย่างเต็มที่
อ๋อ จังหวะเวลานี่เองที่น่าสนใจมากครับ แล้วในโหราศาสตร์ปรศาสตระเนี่ยเขามีวิธีดูจังหวะเวลาของชีวิตยังไงครับ
มีระบบที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เรียกว่าทศานะคะ ซึ่งคำว่าทศาเนี่ยแปลว่าช่วงเวลาหรือสภาวะนะคะ มันคือระบบที่จะบอกว่าในแต่ละช่วงอายุไขของเราเนี่ยจะมีดาวเคราะห์ดวงไหนที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้กำกับหลัก ที่คอยควบคุมธีมเรื่องราวหรือพลังงานหลักที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ ค่ะ
โอ้โห เหมือนกับว่าชีวิตเราแบ่งออกเป็นบทบท แล้วแต่ละบทก็มีผู้กำกับคนละคนอะไรแบบนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ ระบบทศาที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดนะคะ เรียกว่าวิมซกตรีทศาซึ่งเป็นระบบที่มีวงจรยาวนานมาก ๆ ถึง 120 ปีเลยค่ะ
หา120 ปี ยาวนานมากเลยครับ แล้วเขาคำนวณยังไงครับว่า ใครจะเริ่มที่ดาวดวงไหน หรือว่าแต่ละช่วงมันยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
จุดเริ่มต้นจะคำนวณจากตำแหน่งนักษัตร หรือกลุ่มดาวฤกษ์ที่พระจันทร์สถิตอยู่ณเวลาเกิดนะคะ แต่ละนักษัตรก็จะมีดาวเจ้าเรือนกำกับอยู่ ดาวดวงนั้นล่ะค่ะ คือผู้กำกับคนแรก หรือดาวที่ครองทศาแรกในชีวิตของเรา ส่วนระยะเวลาที่ดาวแต่ละดวงจะครองทศาในระบบวิมศกตรีนี้ มีกำหนดตายตัวไว้แล้วค่ะ จะไล่เรียงกันไปตามลำดับ แต่ระยะเวลาจะไม่เท่ากันเลย อย่างดาวศุกร์นะคะ ครองทศานานถึง 20 ปี ส่วนดาวเกตหรือดาวอาทิตย์ก็จะครองช่วงสั้นๆ แค่ 7 ปีแล้วก็ 6 ปีตามลำดับค่ะ
โอ้โห20 ปีนี่เปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับเนี่ย แล้วในทศาใหญ่ ๆ แบบนี้มันมีช่วงย่อยๆ ลงไปอีกไหมครับ
มีค่ะ เพื่อความละเอียดในการพยากรณ์นะคะ ในแต่ละมหาทศาหรือมหาดสา ซึ่งก็คือช่วงใหญ่ของดาวดวงหนึ่งเนี่ยยังซอยย่อยลงไปอีกเป็นอันตรทศาหรืออันตรดาสา ซึ่งเป็นช่วงย่อยๆค่ะ ในช่วงอันตรทศาเนี่ยดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ก็จะเข้ามาเป็นเหมือนผู้กำกับร่วมหรือผู้กำกับฉากนะคะ ส่งอิทธิพลรองลงไปอีกทีทำให้เราพอจะเห็นภาพได้ว่า ในช่วงใหญ่ที่เรื่องราวเกี่ยวกับดาว A เด่นอยู่เนี่ย มันก็จะมีช่วงย่อยๆ ที่เรื่องของดาว B หรือดาว C เข้ามาแทรกหรือเข้ามาส่งผลร่วมด้วยค่ะ
โหละเอียดซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ แต่ก็คงทำให้การจับจังหวะเหตุการณ์ต่างๆ มันแม่นยำขึ้นด้วยสินะครับ ระบบทศานี่ช่วยให้เราเห็นภาพใหญ่ ๆ เลยว่าช่วงไหนพลังงานด้านไหนจะเด่น หรือเรื่องราวแบบไหนมีแนวโน้มจะเข้ามาในชีวิตเรา เออแล้วถ้าสมมติว่าเรากำลังอยู่ในช่วงทศาของดาวที่แบบ โดยธรรมชาติแล้วให้คุณมากๆเลย แต่ว่าดาวดวงนั้นในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ย ดันไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผลมันจะเป็นยังไงครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ชี้ให้เห็นความสำคัญของการวิเคราะห์แบบองค์รวมเลยนะคะ ดาวเจ้าทศาเนี่ยเปรียบเหมือนผู้ส่งสารค่ะ ถ้าตัวผู้ส่งสารเองแข็งแรง คืออยู่ในตำแหน่งดีในพื้นดวงเดิม ก็มักจะนำข่าวดี หรือแสดงผลด้านบวกของตัวเองออกมาได้เต็มที่ แต่ถ้าตัวผู้ส่งสารอ่อนแอหรือบาดเจ็บ คืออยู่ในตำแหน่งเสียในพื้นดวง แม้ว่าโดยธรรมชาติจะเป็นดาวที่ให้คุณก็ตาม พอถึงช่วงทศาของเขาก็อาจจะส่งผลดีได้ไม่เต็มที่ หรืออาจจะนำเรื่องวุ่นวายตามความหมายเสียๆของภพที่เขาไปอยู่มาให้แทนก็ได้ค่ะ ต้องพิจารณาประกอบกันเสมอเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจหลักการแล้วครับผม โอเค ตอนนี้เรามีแผนที่คือภพ มีจุดน่าสนใจบนแผนที่คือโยค แล้วก็มีตารางเวลาคือทศา ทีนี้มีเครื่องมืออะไรอีกไหมครับ ที่ช่วยประเมินว่า แต่ละส่วนของแผนที่นั้นๆเนี่ย มันแข็งแรงหรือว่ามีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนครับ
มีค่ะ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยนะคะ ของโหราศาสตร์อินเดีย นั่นคืออัสดอกวักค่ะ
อัสดกวรรค ชื่อฟังดูขลังแต่ก็ยากจังครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
แปลง่าย ๆ นะคะ มันคือระบบให้คะแนนค่ะ ลองนึกภาพว่าเรากำลังทำ quality check หรือว่าประเมินความแข็งแกร่งของแต่ละภพทั้ง 12 ภพนะคะ ว่าภพไหนได้รับพลังงานสนับสนุนที่ดี หรือภพไหนอาจจะมีจุดอ่อนอยู่ค่ะ
อ๋อ ระบบให้คะแนน และให้คะแนนยังไงครับ ใครเป็นคนให้คะแนนล่ะครับ
คนให้คะแนนก็คือดาวเคราะห์ทั้ง 7 ดวงตั้งแต่อาทิตย์ถึงเสาร์นะคะ บวกกับลัคนาเข้าไปด้วยรวมเป็น 8 ปัจจัยค่ะคำว่าอัศดกะก็แปลว่า 8 ดาวและลัคนาแต่ละตัวเนี่ยจะให้คะแนนบวกหรือจุดมงคลที่เรียกว่าเรขา เรขา แก่ภพต่างๆค่ะ ตามกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างซับซ้อน ซึ่งจะพิจารณาจากตำแหน่งของดาวดวงนั้น เทียบกับดาวดวงอื่น แล้วก็เทียบกับลัคนาด้วยค่ะ
ครับครับ แล้วพอได้คะแนนจากทั้ง 8 ปัจจัยมาแล้วเนี่ย เอาไปทำอะไรต่อครับ
เราก็จะนำคะแนนเรขาทั้งหมดที่แต่ละภพได้รับจากทั้ง 8 ปัจจัยนั้น มารวมกันค่ะ กลายเป็นคะแนนรวมของภพนั้นๆ ที่เรียกว่าสมุทัยอัสตวรกะ ทีนี้ละค่ะ เราก็จะได้เห็นแล้วว่าภพไหนได้คะแนนรวมสูงภพไหนได้คะแนนรวมต่ำค่ะ
โอ้เหมือนทำ SWOT analysis ให้ดวงชะตาเลยนะครับเนี่ย แล้วคะแนนสูงต่ำนี่มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้เลย โดยทั่วไปนะคะ ภพที่ได้คะแนนรวมหรือเรขาสูงๆ เกิน 30 จุดขึ้นไปเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นภพที่แข็งแรง มีพลังส่งเสริม เรื่องราวที่เกี่ยวกับภพนั้นๆ ก็มักจะราบรื่นหรือประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า ถ้าคะแนนอยู่กลางๆ ประมาณ 25-30 ก็ถือว่าปานกลางค่ะ แต่ถ้าภพไหนได้คะแนนต่ำกว่า 25 จุดลงมา ก็จะถือว่าภพนั้นอาจจะเป็นจุดอ่อน หรือเป็นได้ที่เจ้าชะตาอาจจะต้องใช้ความพยายาม ความอดทน หรือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ แสดงว่าระบบนี้ช่วยชี้เป้าได้เลยว่า เรื่องไหนในชีวิตเราน่าจะไปได้สวย หรือเรื่องไหนอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แล้วมันเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกไหมครับ นอกจากดูความแข็งแรงของภพเฉย
เมื่อดาวจรโคจรเข้าสู่ภพที่ได้คะแนนอัสดกวรรคสูง ก็มักจะส่งผลดีตามความหมายของดาวและภพนั้นได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าโคจรเข้าภพที่คะแนนต่ำๆแม้ว่าจะเป็นดาวดีก็อาจจะให้ผลได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ หรือถ้าเป็นดาวร้ายก็อาจจะสร้างปัญหาได้ง่ายกว่าปกตินะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนบอกด้วยว่า พื้นที่ตรงนั้นของดวงเราเนี่ย มันแข็งแรงพอที่จะรับพลังงานดีๆ หรือร้ายๆ จากดาวจรได้ดีแค่ไหนด้วย สุดยอดเลยครับ เหมือนมีข้อมูลเชิงลึกประกอบการตัดสินใจเลยนะครับแล้ว เหมือนได้ยินว่ามีวิธีปรับปรุงคะแนนให้มันแม่นยำขึ้นไปอีกด้วยหรือครับ
มีค่ะ เป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก เรียกว่า โสธนะนะคะ ซึ่งแปลว่าการชำระหรือการกลั่นกรองคะแนน มีหลายวิธีเลยค่ะ เช่น การปรับคะแนนระหว่างภพที่มีความสัมพันธ์กันเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้ค่าคะแนนสุดท้ายที่สะท้อนศักยภาพจริง ๆ ของแต่ละภพได้แม่นยำยิ่งขึ้นไปอีก แต่รายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างลึกค่ะ เอาเป็นว่าเรารู้หลักการคร่าวๆว่า มีกระบวนการทำให้มันแม่นยำขึ้นได้อีกก็พอค่ะ
ครับผม แค่นี้ก็ถือว่าได้เปิดโลกทัศน์มาก ๆ แล้วครับวันนี้ สรุปว่าวันนี้เราก็ได้สำรวจเครื่องมือหลัก ๆ 4 ชิ้นเลยนะครับ จากคัมภีร์ปราสระที่ช่วยให้นักโหราศาสตร์เข้าใจแผนผังชีวิตได้ ทั้งเรื่องภพหรือแผนที่ชีวิต 12 ด้าน โยค หรือสัญลักษณ์พิเศษบนแผนที่ ทศาหรือตารางเวลาของชีวิต และสุดท้ายคืออัสดกวรรคหรือระบบประเมินความแข็งแกร่งของแต่ละพื้นที่ในแผนที่นั้นอ่านที่
ท่านปรสระได้รจนาเอาไว้ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ แต่ละเครื่องมือก็ยังมีความลึกซึ้ง มีรายละเอียด แล้วก็เทคนิคในการประยุกต์ใช้อีกมากมายมหาศาลเลยค่ะ ซึ่งก็ต้องอาศัยการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ในการตีความต่อไปค่ะ
แน่นอนเลยครับ ความรู้นี่ไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎหนวดดวงขุมทรัพย์อีกครั้งนะครับ ที่ได้มอบหมายแล้วก็แบ่งปันกรอบความรู้อันทรงคุณค่านี้ ให้พวกเราได้นำมาถ่ายทอดกัน และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่รู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้น่าสนใจจัง อยากจะศึกษาเพิ่มเติม หรืออยากติดตามเนื้อหาความรู้ดีๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์ในแนวทางนี้อีก ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในทุกช่องทางของท่านอาจารย์มงกุฎหนวดดวงขุมทรัพย์ได้เลยนะครับ มีทั้งบทความมีทั้งวิดีโอ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ เพียบเลย อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันไว้นะครับ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.mongkut.com ได้เลยครับผม
ค่ะ แหล่งความรู้ดีๆ รออยู่แน่นอนค่ะ
เอาละครับ ก่อนจะลาจากกันไปวันนี้ ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ท่านผู้ฟังได้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า การที่เราได้เรียนรู้ แล้วก็พอจะเข้าใจรูปแบบ หรือแผนผังชีวิตของเรา ผ่านมุมมองของโหราศาสตร์โบราณอันลึกซึ้งแบบนี้ มันจะสามารถเปลี่ยนมุมมอง หรือส่งผลต่อวิธีการที่เราจะเดินทางต่อไปในชีวิตของเราได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ